ว้าวดอกทานตะวันบานแล้วค่ะปลูกแป๊บเดียวก็เห็นดอกแล้วค่ะทุกคนฉีดพ่นเลยนะคะ ฉีดพ่น ใต้ใบด้วยนะคะ โอ้ โอ้ฉีดพ่นเลยค่ะ ฉีดพ่นช่วงเช้าๆดีมากๆค่ะ คือสามารถปรุงอาหารนำไปใช้ได้เลยค่ะเพื่อนๆ ต้องแช่อย่างนี้ไว้นะคะเนื่องจากกล้วยไม้เป็นพืชที่ดูดน้ำเข้าตัวช้าค่ะเพื่อนๆโอ้ สูตรนี้ดีมาก ฉีดพ่นเลยค่ะฉีดพ่นไปที่ผลฉีดพ่นไปที่ดอกเลย
นี่พริกของแม่ก้อยก็ดกมากๆค่ะเพื่อนไม่เป็นโรคไม่มีแมลงมากวนนะคะ นี่พริกจินดา
สวัสดีค่ะเพื่อนเกษตรที่น่ารักทุกท่านคะวันนี้แม่ก้อยมาแจกสูตรที่ง่ายที่สุดที่ทำให้ต้นไม้พืชผักของเรางามสวยยกสวนนะคะเร่งดอกเร่งผลเร่งการเจริญเติบโตค่ะกำจัดมดหนอนแมลงแบบธรรมชาติ เราไปดูวิธีทำด้วยกันเลยค่ะ สูตรนี้ง่ายที่สุดจ้าเร่งการเจริญเติบโตเร่งการติดดอกออกผลแถมยังกำจัดมดหนอนแมลงแบบธรรมชาติค่ะผักเขียวโตเร็วนะคะวัสดุอุปกรณ์หลักหัวใจของงานครั้งนี้นะคะก็เป็นหอมแดงนะคะมีไนโตรเจนมีฟอสฟอรัสถือว่าเป็นยาปฏิชีวนะแบบธรรมชาตินะคะมีฤทธิ์เป็นกำมะถันด้วยหมักนานจะมีสารซัลเฟอร์นะคะแก้อาการพริกเน่าพริกเป็นโรคกุ้งแห้งนะคะกำจัดไรแดงไรขาวในพริกและพืชผักทุกชนิดได้เป็นอย่างดีค่ะแก้อาการใบเหลืองใบจุดใบด่างค่ะยังไล่มดไล่หนอนไล่แมลงนะคะทั้งในบ้านและในสวนนะคะถ้าเป็นสมัยโบราณนะคะเวลาลูกเด็กเล็กแดงไม่สบายนะคะก็จะทุบหอมแดงวางไว้บนหัวเตียงนะคะทำให้หายใจโล่งสะดวกนะคะเพื่อนๆดีมากๆค่ะด้วยหอมแดงเลยนะคะดีทั้งต่อคนและต่อพืชค่ะอันดับต่อไปนะคะมะนาวนะคะเพื่อนๆก็ฝานมะนาวมาให้เรียบร้อยนะคะในมะนาวนะคะมีกรดซิตริกนะคะมีฤทธิ์ที่เปรี้ยวนะคะและยังมีน้ำมันหอมระเหยกำจัดมดหนอนแมลงได้เป็นอย่างดีมะนาวค่ะทำให้พืชแข็งแรงนะคะให้ผลผลิตได้นานเรียกว่าเป็นหนุ่มเป็นสาวอยู่เสมอนะจ๊ะเป็นผงชูรสโมโนโซเดียมกลูตาเมตระเบิดรากตึมติดดอกออกผลได้เป็นอย่างไรนะคะเป็นยาพารานะคะใช้ได้ทุกสีนะคะยาพาราเร่งรากเร่งการเจริญเติบโตได้เป็นอย่างดีแก้อาการโรครากเน่าโคนเน่านะคะป้องกันดอกสลัดหลุดร่วงพืชอายุยืนเป็นหนุ่มเป็นสาวเสมอค่ะเครื่องดื่มชูกำลังนะคะที่มีทอรีนสูงนะคะขวดนี้นะคะสูงถึงพันมิลลิกรัมนะคะทอรีนนี่ดียังไงคะไม่ก็ทอรีนจะทำให้พืชนะคะติดดอกดีดอกไม่สลัดหลุดร่วงง่ายค่ะพืชแข็งแรงเป็นน้ำยาล้างจานนะคะเป็นสารจับใบกำจัดมดหนอนแมลงที่ง่ายที่สุดเลยไข่นะคะเพื่อนๆก็ไปตำหรือปั่นมาให้ละเอียดเลยนะคะไข่หนึ่งฟองค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ และน้ำซาวข้าวนะคะน้ำซาวข้าวเขาทำยังไงคะแม่ก้อยขาก็คือข้าวสารนะคะหนึ่งกำมือแล้วก็เปลือกไข่ใส่ลงไปด้วยนะคะรักษาขั้วดอกค่ะพืชผักเขียวได้เป็นอย่างดีน้ำซาวข้าวก็จะเป็นสูตรเร่งเปิดตาดอกเร่งการแตกใบแตกยอดนะคะพืชเขียวแข็งแรงค่ะเริ่มเลยค่ะเพื่อนๆขายาพารานะคะหนึ่งเม็ดค่ะกำจัดมดหนอนแมลงด้วยเสริมภูมิคุ้มกันให้กับพืชนะคะด้วยยาพาราแล้วก็ ตำให้ละเอียดเลยค่ะเพื่อนๆขา โอเคค่ะแม่ก้อยตำยาพาราละเอียดแล้วค่ะใส่ยาพาราลงไปเลยค่ะเพื่อนๆหนึ่งเม็ดค่ะ ในบ้านค่ะแม่ก้อยขายุงจิ้งจกตุ๊กแกเยอะมากๆนะคะสูตรนี้ไล่ได้เช่นกันค่ะเพื่อนๆค่ะ อันดับต่อไปจ้าหอมแดงค่ะกำจัดมดหนอนแมลงได้เป็นอย่างดีค่ะทุบมาเลยนะคะหนึ่งหัวค่ะถือว่าเป็นยาปฏิชีวนะแบบธรรมชาติกำจัดมดแมลงง่ายมะนาวนะคะฝานมาให้เรียบร้อยเลยค่ะใส่ลงไปเลยค่ะหนึ่งลูกค่ะ มีน้ำมันหอมระเหยมีกรดซิตริกนะคะ ทำให้พืชแข็งแรงค่ะเพื่อนจ๋ากำจัดมดแมลงอย่างง่ายๆเลยค่ะใส่ลงไปเลย ป้องกันดอกสลัดหลุดร่วงติดดอกแล้วดอกไม่ร่วงขั้วเหนียวแข็งแรงค่ะเพื่อนๆ ไปค่ะเปลือกไข่ค่ะลงไปเลยค่ะสองช้อนชานะคะ รักษาขั้วดอกได้เป็นอย่างดีเร่งรากได้ด้วยนะคะผสมไปในดินนะคะเปลือกไข่นี่เป็นปุ๋ยอย่างง่ายๆเลยค่ะ กำจัดมดแมลงทางดินได้ด้วยเร่งดอกเร่งผลกันอย่างง่ายๆนะคะด้วยผงชูรสเลยค่ะลงไปนะคะหนึ่งช้อนชาพูนๆเลยค่ะ เครื่องดื่มชูกำลังค่ะที่มีทอรีนสูงนะคะขวดนี้นะคะมีถึงพันมิลลิกรัมค่ะ ติดดอกแล้วดอกไม่ร่วง สิ่งนี้เลยค่ะเพื่อนๆจ๋าใส่ลงไปเลยค่ะ สองฝานะคะ เราใส่สิ่งนี้ค่ะน้ำยาล้างจานนะคะเป็นสารจับใบค่ะจัดมดหนอนแมลงอย่างง่ายๆเราใส่ลงไปนะคะ หนึ่งช้อนชาค่ะ สูตรนี้จ้าทำเสร็จแล้วใช้ได้ทันทีเลยนะคะแต่เพื่อนท่านไหนเนาะไม่ได้รีบร้อนอะไรคะแม่ก้อยขาต้องการเพิ่มประสิทธิภาพนะคะให้สูตรนี้นะคะมีประสิทธิภาพสูงนะคะเพื่อนๆก็สามารถนะคะหมักได้นะคะสามวันหรือเจ็ดวันนะคะหน้าตาเป็นอย่างนี้ค่ะสูตรนี้พิเศษมากๆใช้ดีทั้งในบ้านและในสวนจ้าเป็นปุ๋ยด้วยไล่แมลงแบบง่ายที่สุดเลยค่ะ
มาดูวิธีใช้นะคะสำหรับสเปรย์ฟอกกี้ที่ฉีดพ่นขนาดหนึ่งลิตรใส่น้ำไปครึ่งหนึ่งนะคะใส่สูตรนี้ลงไปครึ่งแก้วอยู่ที่หนึ่งร้อยมล
เพื่อนถามกันมาเยอะนะคะแม่ก้อยขาเปลือกไข่นะคะไม่อุดตันฟอกกี้หรือคะเพื่อนๆหาเศษผ้าแล้วก็รัดยางไว้แบบนี้นะคะไม่อุดตันค่ะเป็นการถนอมและยืดอายุการใช้งานของฟอกกี้ที่ฉีดพ่นเลยค่ะแล้วนี่เราก็มาฉีดต้นไม้พืชผักของเราเลยนะคะกำจัดมดหนอนแมลงกำจัดเพลี้ยไฟไรแดงไรขาวนะคะกำจัดแมงหวี่ขาวยาสูบอย่างง่ายบนใบนะคะและใต้ใบนะคะปากใบพืชอยู่ใต้ใบนะคะ ฉีดพ่นเลยโอ้สูตรนี้เลยค่ะพริกดกเต็มต้นกันอย่างง่ายๆดกทุกช่อทุกกิ่งทุกก้านนะพริกสูงสักประมาณหนึ่งหรือสองฝ่ามือนะคะเพื่อนๆเด็ดยอดนะเห็นไหมแม่ก้อยเด็ดยอดปุ๊บเนี่ย แขนงพริกก็จะเยอะนะคะก็จะมีหลายช่อนะคะก็จะดกค่ะเพื่อนๆโอ้โห ติดดอกแล้วดอกไม่ร่วงฉีดพ่นสูตรนี้เลยฉีดพ่นบนใบใต้ใบอย่างนี้ค่ะใบใต้ใบนะคะแล้วก็ฉีดทางดิน กำจัดมดหนอนแมลงกำจัดไข่แมลงที่ซุกซ่อนอยู่ทางดินทำให้พริกดกๆกันอย่างง่ายๆแก้อาการพริกใบเหลืองใบจุดใบด่างนะคะผักกินใบค่ะผักกินใบ หวานกรอบอร่อยนะคะแก้อาการนะคะปลายใบผักไม่ไหม้ได้ด้วยนะคะแล้วก็เน้นฉีดทางดินด้วยจ้าโอ้หอมค่ะต้นหอมก็ใช้ได้นะคะโอ้มะกรูดแม่ก้อยงามมากๆใช้สูตรนี้เลยค่ะ แตกใบแตกยอดได้เป็นอย่างดียอดอ่อนใบอ่อนอย่างนี้นะคะเพื่อนๆต้องฉีดพ่นสูตรนี้นะคะทุกวันเลยนะคะต้องรักษายอดได้นะคะเพื่อนๆถึงจะได้กินมะกรูดและมะนาวนะคะฉีดพ่นบนใบใต้ใบจ้ากำจัดไข่หนอนผีเสื้อได้ด้วยกะเพราโหระพาค่ะอยากให้งามๆนะคะกะเพราโหระพาหรือแมงรักนะคะอยากให้มีดอกนะคะเพื่อนเห็นดอก ตัดดอกทิ้งไปเลยค่ะฉีดพ่นบนใบใต้ใบนะคะถ้าเขามีดอกเขาจะเหี่ยวแล้วใบก็จะเล็กค่ะเพื่อนจ๋ากุหลาบค่ะแม่ก้อยค่ะกำจัดเพลี้ยไฟลายแดงลายขาวได้เป็นอย่างดีค่ะฉีดพ่นเลยบนใบใต้ใบชวนชมค่ะดอกเยอะดอกสวยนะคะ มีแต่ดอกค่ะฉีดพ่นสูตรนี้เลยค่ะ และสำหรับเพื่อนท่านไหนนะคะหมักสูตรนี้ไว้นะคะสามวันเจ็ดวันเขาก็จะเข้มข้นนะคะ เราก็ลดปริมาณการใช้ลงนะคะ ใช้เพียงนะคะสองช้อนนะคะต่อน้ำสามลิตรห้าลิตรค่ะ ก็ราดรดได้เลยค่ะเพื่อนๆจ๋าบอนสีอยากให้บอนสีสีสวยแต่ก็เก่ง แทงหลอดเยอะนะคะและเพื่อนท่านไหนนะคะกล้วยไม้โทรมๆอยากให้แตกรากเร็วนะคะนี่เราก็แช่กล้วยไม้นะคะไปในถังน้ำที่เราใส่ปุ๋ยไว้เลยค่ะเพื่อนๆก็ราดรดสูตรนี้ลงไปเลยค่ะ ก็ราดตามด้วยน้ำสะอาดให้ชุ่มนะคะ นี่เราก็จะแช่ไว้อย่างนี้นะคะอยู่ที่ สามถึงห้า นาทีนะคะแล้วเพื่อนๆก็ไปแขวน ให้โดนแสงแดดเลยค่ะรับรองค่ะออกดอก เร็วๆออกดอกสวยๆแน่นๆแน่นอนจ้าแม่ก้อยพาเพื่อนๆทำฮอร์โมนไข่ค่ะสูตรนี้เร่งดอกเร่งผลเร่งการเจริญเติบโตติดดอกออกผลเยอะๆแน่นๆสูตรนี้เลยค่ะวัสดุอุปกรณ์ฮอร์โมนไข่นะคะก็ต้องมีไข่ค่ะน้ำตาลทรายค่ะเปลือกไข่ค่ะหอมแดงค่ะเครื่องดื่มชูรสค่ะโมโนโซเดียมกลูตาเมตน้ำซาวข้าวค่ะเริ่มเลยค่ะไข่หนึ่งฟองค่ะฮอร์โมนไข่ที่ง่ายที่สุดเห็นผลจริง เปลือกไข่ค่ะใส่ลงไปด้วยนะคะรักษาขั้วดอกได้เป็นอย่างดีเร่งการแตกรากฝอยพืชผักแข็งแรงหอมแดงค่ะกำจัดมดหนอนแมลงเสริมภูมิคุ้มกันให้กับพืชนะคะใส่ลงไปเลยค่ะมีเปลือกไข่ตำละเอียดค่ะแม่ก้อยขาใส่ลงไปเลยค่ะสองช้อนชาค่ะ น้ำตาลทรายค่ะเป็นอาหารของจุลินทรีย์นะคะเราใส่ลงไปค่ะสองช้อนค่ะ ทำให้ฮอร์โมนไข่ของเรานะคะไม่เหม็นค่ะ ยืดอายุของจุลินทรีย์ค่ะใส่น้ำตาลทรายลงไปเลยค่ะเราใส่ผงชูรสลงไปค่ะ หนึ่งช้อนเลยค่ะ เครื่องดื่มชูกำลังที่มีทอรีนสูงถึงพันมิลลิกรัมค่ะรักษาขั้วดอกได้เป็นอย่างดีติดทั้งดอกออกทั้งผลนะคะผลดกผลสวยลูกใหญ่ค่ะผลไม่เน่าดอกไม่ร่วงค่ะ ต้นโทรมๆกลับมาเขียวติดดอกออกผลอีกครั้งนะคะเราใส่เครื่องดื่มชูกำลังลงไปนะคะ สามฝานะคะ ก็ตีให้เข้ากันเลยค่ะเพื่อนๆจ๋าฮอร์โมนไข่แบบเร่งด่วนสูตรนี้พืชผักงามสวยเลยค่ะ ดอกออกผลดี พริกมะเขือมะนาวนะคะดกๆกันอย่างง่ายๆเลย เราก็ใส่สูตรไล่แมลงเป็นปุ๋ยด้วยของเรานะคะที่ทำจากน้ำมะนาวและหอมแดงเทใส่ลงไปเลยค่ะ ไปเลย แล้วก็ตามด้วยน้ำซาวข้าวน้ำซาวข้าวก็จะเป็นตัวเร่งตัวประสานค่ะทำให้ปุ๋ยของเรามีประสิทธิภาพสูงค่ะ ส่วนผสมให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งค่ะเสร็จแล้วนะคะเราก็แพ็คใส่ขวดเลยค่ะมาใส่ลงไปเลยค่ะ เพื่อนๆไม่ต้องปิดฝาแน่นนะคะวางไว้ที่ร่มเย็นค่ะเสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆก็หมักไว้นะคะสามวันเจ็ดวันนะคะหรือยิ่งดีมากๆก็สิบสี่วันนะคะฮอร์โมนไข่ของเรายิ่งมีประสิทธิภาพสูงนะคะและเมื่อหมักครบค่ะนี่ก็จะมีหน้าตาเป็นอย่างนี้ค่ะ
มาดูวิธีใช้ฮอร์โมนไข่เลยค่ะครั้งนี้นะคะแม่ก้อยพาเพื่อนๆใช้ทั้งสองแบบนะคือทำแล้วใช้เลยเราเรียกว่าฮอร์โมนไข่แบบเร่งด่วนแล้วก็อีกขวดนึงนะคะฮอร์โมนไข่ที่หมักไว้นะคะ
สูตรแบบเร่งด่วนนะคะเราใช้เยอะได้นะคะเราใช้นะคะหนึ่งแก้วนะคะอันนี้แม่ก้อยใส่ถ้วยนะคะประมาณนะหนึ่งแก้วสองร้อยมลต่อน้ำสิบหรือยี่สิบลิตรได้เลยนะคะ ฮอร์โมนไข่หมักครบแล้วค่ะนี่เขาก็จะมีความเข้มข้นสูงนะคะเรียกว่าเป็นแบบกรดอะมิโนเล็กๆค่ะ ที่พืชสามารถดูดซึมนำไปใช้ได้เลยใช้ลดลงนะคะเราใช้นะคะ สองช้อนโต๊ะนะคะต่อน้ำสิบลิตรหรือยี่สิบลิตรได้เลยค่ะ
มดแมลงเยอะมากๆค่ะแม่ก้อยขาแล้วก็ใช้สูตรไล่แมลงของเราเทใส่ลงไปเลยหนึ่งแก้วค่ะตามด้วยสิ่งนี้จ้าเป็นสารจับใบกำจัดมดหนอนแมลงเพลี้ยไฟไรแดงได้ดีมากๆมดแมลงบางชนิดนะคะเพื่อนๆไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่านะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะหนึ่งช้อนโต๊ะต่อน้ำสิบลิตรนะคะข้างหน้าที่เพื่อนๆเห็นนะถังละสิบลิตรนะคะ เราก็ใช้เลยค่ะเพื่อนๆตักเลย พืชผักเขียวสมบูรณ์แข็งแรงราดรดตอนไหนคะแม่ก้อยขาหรือฉีดพ่นในช่วงเช้าดีมากๆค่ะโอ้ติดดอกดีไล่แมลงได้ด้วยนะคะเพื่อนๆฉีดพ่นสูตรนี้เลยระเบิดตาดอกเพียบติดดอกติดผลแน่นๆทุกยอดทุกช่ออย่างนี้เลยค่ะแม่ก้อยขาทำไมยอดหงิกยอดกูดนะคะเพื่อนๆจ๋า ใช้สูตรนี้เลยเขาขาดแคลเซียมแล้วก็เจอมดแมลงเพลี้ยไฟไรแดงต่างๆนะคะเข้ามากัดมากินนะเพื่อนๆต้องขยันฉีดพ่นสูตรนี้เลยขยันหน่อยก็ฉีดพ่นทุก สองสาม วันได้เลยนะคะหรืออย่างน้อยสัปดาห์ละครั้งไม่ควรขาดเลยค่ะ
แม่ก้อยขอขอบพระคุณเพื่อนๆทุกคนมากนะคะที่รับชมคลิปวิดีโอของแม่ก้อยนะคะจนจบคลิปวิดีโอจ้าถ้าชอบถ้ามีประโยชน์เพื่อนๆอย่าลืมนะคะอย่าลืมกด subscribe นะคะกดไลค์กดแชร์ให้แม่ก้อยเลยนะคะต้นไม้ไม่งามไม่สวยทำสูตรนี้เลยค่ะทุกคนบ๊ายบาย ไปก่อนนะคะแล้วเราเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคน